สวัสดีวันอาทิตย์ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ ข้อยมีธุรกิจชุดใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ปลูกบอนดีกว่า ถ้าเราไม่ลงมือทำ มันก็จะไม่มีอะไรเลย เพราะเราไม่ได้ลงมือทำ <laughs> เอ้ย แมวก็มีบาดนี้ มีฮอดผู้เอาแมวมาปล่อยให้ ของขลังก็มีบาดนี้ โอ้ นี่ก็ย่างตามอยู่ เบิ่ง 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 มันหยอกมันนะ บรรยากาศแนวนี้แหละครับ บ่อกุ้งก็แนวนี้แล้ว อยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็นไป พอข้ามมื้อไปมื้อแต่ก็ฮอดเวลาแล้ว 11 โมงก็ให้ฮอดเวลาให้อาหารอีกแล้ว เฮาก็หาเฮ็ดหยังเฮ็ดไปจั่งซั้นแล้ว มีธุรกิจชุดใหม่พี่น้อง เราจะมาทำธุรกิจ ข้อยสิปลูกบอนพี่น้องเอ้ย เลี้ยงบอน นี่แหละคอกไก่เก่า เอาบ่รื้อนี่ออก มาปลูกบอนกัน ธุรกิจร้อยพันล้านเด้นี่ ฮากออกให้หมด คอกไก่เก่า ใต้ต้นฮ่มยอแหละพี่น้อง เบิ่งยอ